หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปด
แปด
เออ
แต่ว่าแปดอันนี้เนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบเฉย
โอ้ตัวหลักเลยนะเนี่ยองค์ประกอบหลักด้วย
ๆคือผมดูตอนแรกเนี่ยผมจะดู range ก่อนเลย range high low เดิม
โอเค ไปดูที่ time frame ไหน
ดูที่ H1 ก่อน จริงๆแล้วจริงๆผมจะดู H1 เป็นหลัก แต่ว่า
แล้ว top down analysis ที่ว่านี้มันมายังไงอ่ะ
พอไม่ดูพอมันไม่ชัดเจนเนี่ย ผมจะไปดูที่ day
โอ้โหมั่วเลยมั่วมั่วอีหลีได้ดินี่เออ มันเล่นมาดู H1 ก่อนไม่ใช่
อืม
คือถ้าทำ top down analysis top แปลว่าบนก็คือจาก top ลงมา ถ้าเราเอา day ก็ต้อง day H4 H1 ไปอย่างนั้นเด้
อืม
มันไม่ใช่ไปดู day ไป H1 แล้วย้อนกลับไปเด้เออ เอาใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละผมทำไมผมถึงถามว่า 8 ชุดเนี่ยทำไมเพื่อนถึงดู range ก่อนแล้วไปดู H1 เนี่ย ก็แสดงว่าเพื่อนยังไม่เป็นระบบระเบียบ
อืม
ไม่เป็นลำดับ
อืม
ขั้นตอนของมัน
อืม
เดี๋ยวนี้ผมจะเริ่มต้นใหม่เนาะ
อืม
อธิบาย เราเลยครับ ดู range แล้วดูอะไร
range ก็คือ high low ก่อนหน้า
เออ แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ที่อาจารย์บอกว่ามันเป็น pattern เป็นโครงสร้างเหรอเป็นโครงสร้างอะก็คือดู
โครงสร้างตลาด
โครงสร้างตลาดนี่ดู Dow Theory
เออ
แล้วก็แต่ trend line นี่ผมไม่ค่อยได้ตีผม
โอ้โห
ผม
โคตรสำคัญเลย Dow Theory กับ trend line เนี่ยเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องทำอ่ะอันนี้เป็นของฮุยเนาะ
ครับ
เออเนี่ย trade setup ของฮุย
อืม
มีทั้งหมด 8 ลำดับ
อืม
เพื่อนเพื่อนดูที่ range มาดู H1 แล้วค่อยกลับมาดู Dow Theory trend line ไม่ตี
อืม
อะไรต่างๆ เนี่ยผมคิดว่ามันไม่เป็นแบบเป็นแผนไม่เป็นระบบระเบียบ มันก็เลยไม่เป็นระบบ trade setup ที่ควรจะเป็น
อืม
เหมือนชาวบ้านเขาอะ โอเคไหม
โอเค
ฉะนั้นผมจะเล่าตรงนี้นะครับว่าอันดับแรกเลยเนี่ย เพื่อนจะต้องเปิด time frame day เนี่ยเท่าที่ดูอะ
อืม
เพื่อดูโครงสร้างตลาด
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดูโครงสร้างตลาดแล้วเนี่ยมันเป็นตลาดทิศทางที่มันเป็น bullish หรือ bearish
อืม
นะมันมีการยก low ยก high มีคลื่นกี่ครั้งอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็จะได้เห็นว่ามันยก high กี่ครั้งกี่ครั้ง มันมีการเบรกดะมันมีการ CHoCH มันมีการ break of structure ไหม
อืม
มันมีการทำ chart pattern อะไรไหมเนี่ย
อืม
เมื่อมีดู day แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันต้องไล่ day H4 H1
อืม
15 นาที 5 นาที
อืม
จากบนลงล่างเนี่ยมันคือ top down analysis ก็คือข้อแก้ท้ายๆของเพื่อน
อืม
สรุปแล้วเพื่อนจะต้องเริ่มต้นจากการทำ top down analysis ดู time frame day ดูโครงสร้างตลาด ต้องตี trend line
อืม
แล้ว trend line ที่ตีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น bullish มัน up ขึ้นมาอย่างทองวันเนี้ยมันเกิดขึ้นมาถึง 4,300 ละ up มา
อืมอืม
มัน up มาเนี่ยถ้าเราตี trend line เราก็จะเห็นว่ามันเป็น strong trend หรือเป็น weak trend หรือเป็น healthy trend
อืม
ถ้ามันเป็น strong trend มันก็จะต้องมากกว่า 45 องศาจริงไหม
อืม
strong trend แต่ถ้าเป็น weak trend มันก็เป็นลักษณะ 30 องศา มันก็พร้อมที่จะ งอหัวดิ่งลงไป
อืม
อย่างเงี้ย ฉะนั้นเพื่อนจะต้องเริ่มต้นจาก top down analysis จาก time frame day หลังจากนั้นก็มาดู time frame 4 H4
ครับ
แล้ว H4 ก็ดูแบบ time frame day แหละ ดูซิว่ามันมีการยก low ยก high ตี trend line บางทีตี trend line จากข้างบนขึ้นข้างล่าง หรือบางทีมันเป็นท่อ channel บางทีมันมี chart pattern อะไรบางอย่างที่บอกเราอะว่ามันเป็นรูปทรงตัว M ตัว W ตรงอะไรบ้างเงี้ย หรือเป็นรูปสามเหลี่ยม หรือเป็นพวก wedge พวกลิ่มพวกอะไรเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยไอตัวพระเอกของเพื่อนก็คือตัว H1
อืม
เนี่ยตัว H1 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราพูดเนี่ยไอ้ข้างล่างที่เป็น EMA RSI ของเพื่อน Sto เนี่ยต้องดูประกอบกันตั้งแต่ Day ตั้ง H4 H1 มาละ
อืม
ทีนี้ตัว H1 เนี่ยเป็นตัวที่เพื่อนมองว่ามันจะเป็นตัว main time frame หลักของเพื่อน เพราะว่าเพื่อนไม่มีเวลา
อืม อืม
เพื่อนจะเทรดแบบผมไม่ได้ที่เป็น scalp
อืม
เพื่อนก็เลยต้องเป็น day trade ทั่วไปที่ใช้ time frame main time frame เนี่ยหลักก็คือ H1 แต่จังหวะที่เพื่อนจะเข้าเพื่อนบอกผมว่าเข้าตรงที่ 15 กับ 5 นาที
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เวลาจังหวะเข้าหรือ 15 หรือ 5 นาทีเนี่ย เพื่อนก็ไม่เคลียร์กับผมหรอกว่าเพื่อนจะเข้าในจังหวะ entry ตรงนั้นเนี่ย เพื่อนมี key level ย่อยลงไปไหมว่า ถ้าเห็น price action แบบนี้ใน time frame 5 นาที เห็น EMA 8 ตัดกับ 14 แล้ว RSI หรือ Sto มัน up ขึ้นไปกี่เท่าไหร่ แล้วองศาของ 15 นาทีกับ 5 นาทีมันบอกเราอะไรไหม ทั้งหมดเนี่ย ก็คือตอนเช้าที่เพื่อนจะต้องวางแผนทำมันอาจจะใช้เวลาแต่สักพักหนึ่งพอเราคุ้นชินกับมันแล้วมันจะเร็วขึ้น
อืม อืม
หลังจากนั้นชุดนี้เนี่ย พอเพื่อนทำเสร็จเนี่ยเพื่อนก็checklist ว่าทุกอย่างเคลียร์หมด พอเคลียร์หมดปุ๊บเอาแผ่นกระดาษชุดหนึ่งมา พับใส่กระเป๋า มาเปิดงาน ที่ร้าน แล้วเอาชุดนั้นนะขึ้นมาดู วางแผนจะเทรด
อืม
เพื่อนก็จะทำให้เทรดง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยทำแบบเนี้ยแล้วก็มาเทรดอยู่ในมือถือเนี่ย บางทีมันไม่เคลียร์มือถือมันตัวเล็ก
อืม
แต่ถ้าทำเป็นชุดแบบเนี้ย ทำไปทำไปมันจะเป็นนิสัย มันจะเป็น discipline อ่ะ
อืม
มันจะเป็นวินัยของเรา
อืม
แล้วมันจะมีกรอบ framework ที่จะทำงานเป็น system
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้แนวทางของผมเนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับเพื่อน
ครับ โอเคขอบคุณครับ